สวัสดีครับก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับท่านหมื่นอโยธยานะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับวิถีชีวิตของคนโบราณในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นปัจจุบันเนี่ยนะครับวิถีชีวิตของบรรพชนบรรพกษัตริย์หรือว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยนะครับ เขามีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันออกไปอันนี้ผมมาพูดถึง รวมยุค หรือว่าคะคะกันไปนะครับ แต่ไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าเป็นยุคหนึ่งยุคใดนะครับก็ ต้องทำความเข้าใจกันก่อนอันนี้ผมก็จดมานะครับเป็นหัวข้อหัวข้อนะครับ รวมถึงผลไม้รากไม้แล้วก็เทศกาลหรืองานรื่นเริงต่างๆเนี่ยนะครับ ในตำราที่ผมเอามาอ่านก็คือ ตำราการจดบันทึกของวัดท่ากาล้องที่ผมได้เคยพูดเอาไว้ในหลายๆคลิป สำหรับผู้ติดตามของผมที่ติดตามผมตั้งแต่แรกๆก็คงจะเข้าใจดีพอผมเกริ่นขึ้นมาว่าตำราการอ้างอิง ในการเอามาพูดเนี่ยผมก็เอามาพูดจาก ตำราการจดบันทึกของ บรรพบุรุษของเรา ตำราที่ผมอ่านมาจากวัดท่ากาล้องนะครับ อาจจะมีการ อ่านบ้างอะไรบ้างเนี่ยเพราะว่าผมก็จำได้แต่ว่าให้มาเรียบเรียงเพื่อความที่มันละเอียดขึ้นเนี่ยผมก็เลยจดใส่กระดาษนะครับอันนี้ต้องมาบอกกันตามตรงก่อนว่าเอ๊ะทำไมคลิปนี้มันไม่เห็นหน้ามันได้ยินแต่เสียง แล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะอ่านเอาซะมากกว่านะครับแต่เนื้อหาสาระสำคัญนั้นที่ผมเอามาอ่านเนี่ยนะครับก็คือว่าผมจำจากในการจดบันทึกนั้นเอาไว้แล้วก็มาจดใส่กระดาษแล้วก็เขียนเป็นหัวข้อหัวข้อเอาไว้นะครับแล้วก็มาพูด อัด ลงในคลิปเพื่อที่จะให้ผู้ติดตามของผมนะหรือว่าผู้ติดตามท่านใหม่ท่านเก่าหรือพ่อยกแม่ยกเนี่ยได้รับรู้เอาไว้ ตรงกันนะครับว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับเพราะว่ามันดูเยอะมากเนี่ยเป็นสี่หน้ากระดาษ เอ สี่ เลยที่ผมจดเอาไว้นะแต่ผมก็จะ พยายามพูดให้ท่านผู้ฟังเนี่ยนะครับเข้าใจได้ง่ายที่สุดแบบชาวบ้านชาวบ้านแล้วกันนะครับมาเริ่มกันที่หน้าแรกหรือว่าหัวข้อแรกก็คือวิถีชีวิตของคนโบราณแต่ละยุคนะครับ ปลานะครับอาหารการกินของเขาเนี่ยนะครับปลาจะเป็นวัตถุดิบหลัก ของคนโบราณ แทบจะทุกยุคทุกสมัยเลยก็ว่าได้นะครับ คนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะนำปลาไปไปหั่นนะเอาเนื้อเอาเฉพาะเนื้อนะครับ ขูดเอาเนื้อแล้วก็สับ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  สับให้ละเอียดเลยเหมือนเราทำเนื้อส้มหรือว่า ปลาส้มพวกนี้นะครับสับให้ละเอียดจากนั้นก็นำไปปรุงปรุงรสนะครับก็นำไปปรุงในวิถีแบบ แต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับซึ่ง ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับเนาะแล้วก็จากนั้นนำไปปรุงเสร็จปุ๊บพอปรุงได้ที่แล้วก็ นำไปนึ่ง จากนั้นเอาไปตากแดดจนแห้งสนิท เก็บไว้นะครับพอแห้งสนิทแล้วก็เอามาเก็บไว้ในกระบอกหรือภาชนะใดภาชนะหนึ่ง เพื่อนำไว้กินเวลาเดินทางไกลๆนะครับรวมถึงรบทัพจับศึกด้วยนะครับอันนี้ก็เกี่ยวกับกองทัพ ที่เดินทางหรือว่าเดินทัพเนี่ยไปต่อตีตามหัวเมืองต่างๆหรือประเทศราชต่างๆนะครับ หรือเวลาที่ออกหรือว่าเวลาที่อยากจะกินนะครับ รสชาติจะคล้ายๆกับเนื้อแห้งตากแดดที่ปรุงรสปรุงเครื่องนะ จากนั้นนะครับเขาก็จะนำไปย่าง กินกับข้าวเป็นการถนอมอาหารของคนโบราณอีกด้วยนะครับนำไปแกงนำไปต้มอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับเพราะว่า มันเป็นเนื้อปลาที่ถูกปรุงรสมาเรียบร้อยแล้วนะครับหรือจะเอาไปย่างกินนะส่วนใหญ่แล้วเขาจะไปย่างกินนะครับทีนี้มาพูดถึงของหวานนะครับของหวานเนี่ย คนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะนำฟักทองเนี่ยเอาไปต้มหรือว่าไปนึ่งให้สุกเนี่ย จากนั้นนำไปบด เอาไปกวนหรือว่าเอาไปคนให้เข้ากันเนี่ย แล้วก็นำไปเทใส่ใบไม้เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้บางๆ แล้วนำไปตากแดดคล้ายๆกับไอ้มะม่วงกวนนะครับท่านผู้ฟังอาจจะเคยเห็นอยู่นะมะม่วงกวนหรือมะม่วงแผ่น ตากให้แห้งสนิทและนำไปเก็บไว้ เอาไว้กินนะหรือว่าเอาไว้แจกลูกแจกหลานนะครับ กล้วยตากก็เช่นกันนะครับบางยุคเนี่ยก็เอากล้วยป่าสุก มาตากเพราะว่ากล้วยป่าบางยุคบางสมัยเนี่ยหรือว่าสมัยก่อนเนี่ยลูกใหญ่มากเลยนะครับเอามาตากแล้วก็เหมือนกับกล้วยตากปัจจุบันของเรานี่แหละนะครับเนาะแล้วก็เก็บไว้กิน ไอของหวานพวกนี้นะครับคือคือว่าเวลาเขากินข้าวเสร็จเนี่ยนะครับเขาก็จะกิน อของหวานตามนะครับก็การกินวิธีการกินตรงนี้ก็ตรงกันอยู่กับปัจจุบันของเรานะครับอาหารการกินเนี่ยของคนยุคเก่าอ่ะ ทำกินกันนะง่ายๆนะไม่ยุ่งยาก ส่วนมากเมนูที่เอามาทำก็จะเป็นต้ม ปิ้งย่างนึ่งแล้วก็แกงนะ น้ำพริกเนี่ยแล้วก็ผักเนี่ยจะขาดไม่ได้นะสมัยนั้น ยังไม่มีเมนูทอดนะครับยังไม่มีเมนูทอดอาหารต่างๆรวมถึงข้าวของเครื่องใช้ก็ถูกประยุกต์พัฒนาการมาเรื่อยๆจวบจนถึงปัจจุบันนี้นะ ทีนี้มาพูดถึงผลไม้นะครับผลไม้สมัยก่อนเนี่ยผลไม้นั้นคนโบราณเนี่ยจะกินผลไม้ป่าเป็นหลัก จากนั้นก็มีคนคิดค้นด้านการเพาะปลูกจึงนำผลไม้ชนิดต่างๆเนี่ยมาปลูกในหมู่บ้านหรือกลุ่มคน บวกกับผลไม้ที่นำมา หรือว่านำเข้าจากต่างชาติต่างประเทศเนี่ย เพาะไปเพาะมานะเอาปลูกไปปลูกมาเนี่ยผลไม้ก็กลายพันธุ์ไปในรูปแบบต่างๆจนถึงปัจจุบัน เพราะผลไม้ที่เรารู้จัก ถ้าย้อนไปในสมัยก่อนเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้เป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับเนาะก็มีการกลายพันธุ์มาเรื่อยๆนะครับผลไม้ก็กลายพันธุ์พืชก็กลายพันธุ์รวมถึงคนด้วยแล้วก็สัตว์ด้วยนะครับกลายพันธุ์มาเรื่อยๆแล้วก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี้นะครับแต่ถ้าย้อนไปเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่เป็นแบบนี้นะครับรวมถึงชื่อเรียกด้วยนะครับ ส่วนเทศกาลนะครับเทศกาลเรามาพูดถึงเทศกาลหรือว่าการจัดงานรื่นเริงเนี่ยนะครับ จะมีการละเล่น ที่อาจจะคุ้นหูคุ้นตา ของใครหลายๆคนนะครับเช่น หัวล้านชนกันนะมีด้วยนะครับสมัยก่อนแล้วก็การชกมวยนะครับการชกมวยเนี่ยเขาจะชกเป็นการละเล่นนะครับซะมากกว่านะครับแต่ว่าคือแม่ไม้มวยไทยเนี่ยก็คือว่าสามารถเอาไปปรับใช้ในกองทัพอย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปก่อนๆนะครับ ก็ถ้าเป็นการละเล่นเนี่ยตามงานวัดหรืองานหมู่บ้านต่างๆเนี่ยเขาก็จะเปรียบมวยหาคนเปรียบมวยอย่างคนอ้วนก็เอาคนอ้วนกับคนอ้วนมาชกกันมันจะได้ดูแบบ สนุกสนานซะมากกว่านะเขาไม่ไปมุ่งเน้นว่าใครจะแพ้ใครจะชนะนะครับก็คือว่าเอาเป็นงานรื่นเริงงานสนุกซะมากกว่านะครับ และอื่นๆอีกมากมาย ที่กำลังจะเลือนลางหายไปก็มีตามยุคตามสมัยคือหมายถึงว่าการละเล่นเนี่ยนะครับตามงานรื่นเริงต่างๆหรือว่างานวัดต่างๆเนี่ยมันก็เลือนลางหายไปตามยุคตามสมัยนะครับ พอยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับ การละเล่นบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็เลือนลางหายไปด้วยนะครับหรืออาจจะมีอยู่แต่ก็น้อยนะครับ หากมีงานนะครับซึ่งแน่นอนก็จะมีการ ท่องกาบกลอนหรือบทเพลงที่ขับร้องซึ่งจะเป็นเพลงที่ชาวบ้านแต่ง กันขึ้นร้องเองลำเอง รวมถึงชาววังก็จะมี ข้าราชการแต่งเพลงหรือกราบกลอน ขึ้นในพระราชสำนักรวมถึงการขับเสภา ถวายขุนหลวงใน งานพิธีต่างๆอ่าอันนี้ก็มีมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับเนาะหากพูดถึงเพลงนั้นนะครับเกิดขึ้นเมื่อใดพศใดก็ไม่มีผู้ใดรู้หรือ มีการจดบันทึกเป็นหลักฐานได้แน่ชัด แต่จะ แน่ชัดและเป็นที่รู้จัก ในสมัยต่อมาที่ใครหลายคน รู้ก็คือเพลงยาวเจ้าฟ้ากุ้งนะครับ ซึ่งเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ย เป็นพระราชบุตรของสมเด็จพระเจ้าบรมโกศหรือว่าหลานพระเจ้าเสือ ดำรงตำแหน่งพระมหาอุปราชเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยเป็นทั้งนักรบและนักกวี แต่งเพลงกาบกลอนรวมถึง บทเสภาต่างๆเอาไว้นะครับ ตั้งมากมายหลายคนอาจจะเคยเรียนหรือเคยได้ยินนะครับเจ้าฟ้ากุ้งเป็นเจ้าฟ้าที่เก่งรอบด้าน รวมถึงพระสติปัญญาแต่สุดท้ายพระองค์ได้กระทำผิดต่อ พระราชวังนะต่อคือทำผิดกฎต่อพระราชวังนะแล้วก็ ลอบเป็นชู้กับหญิงสังวานจนเป็นเหตุให้พระราชบิดานะครับหรือสมเด็จพระเจ้าบรมโกศเนี่ยนะครับทรงกลิ้วแล้วก็ ทรงสั่งให้ถอดพระยศทั้งสองพระองค์นะครับและนำไปประหารชีวิตนั่นก็เป็น หนึ่งเรื่องราวนะครับของที่มาที่ไปที่เรารู้กันดีเกี่ยวกับกาบกลอนหรือว่าบทเพลงต่างๆเนี่ยที่ มีการจดบันทึกที่ชัดเจนก็คือมาจากเจ้าฟ้ากุ้งอย่างที่ผมพูดไปหรือว่าหลานพระเจ้าเสือนะถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านนะครับ ย้อนกลับมาที่งานรื่นเริงนะครับ งานรื่นเริงเนี่ยหรือว่างานประจำปีต่างๆเนี่ยระหว่างการจัดงานของราษฎรและชาวบ้านสามัญชนเนี่ยที่ ทั่วไปเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับจัดตามงบนะ ตามผู้คนและชุมชนนั้นๆอาหารในวันงานหากคนสมัยนั้น ถ้าเขารู้ว่ามีงานนะนะรู้ว่าอีกกี่วันเนี่ยข้างหน้าจะมีงานเขาจะประชุมกันจากนั้นก็จะแบ่งหน้าที่ชายและหญิง เพื่อตะเตรียมสถานที่ข้าวของเครื่องใช้ ที่จะนำไปใช้ในงานเช่นเขาจะเกณฑ์ชายฉกรรจ์ไปจับหมูป่า สัตว์ป่าไก่ป่ารวมถึงวัวควายนะเอามาผูกมัดไว้นะ รวมถึงปลาในแม่น้ำลำคลองเพื่อที่จะเอามาทำอาหารเลี้ยงผู้คนในวันงานอีกด้วยนะครับแล้วก็เอามาเลี้ยงเนี่ยเอามาไว้เยอะๆเนี่ย เพื่อที่จะให้เพียงพอกับคนที่มาในงานด้วยมิให้ขัดสนอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับ บ้านเรือนของชาวบ้านส่วนมาก ก็จะเป็นกระต๊อบหรือว่ากระท่อม ที่สร้างจากวัสดุทางธรรมชาติในพื้นที่ นำมาก่อสร้างบ้านเรือนบ้างก็อยู่กันเป็นกลุ่มก้อนบ้างก็กระจายกันอยู่ตามที่ไร่ที่นาตามป่าเขาก็มี นะอาศัยอยู่กัน อย่างมีความสุข อยู่กับออยู่กันแบบเรียบง่ายนะครับแม้ไม่มีเงินเขาก็สามารถอยู่กันได้อย่างมีความสุขแตกต่างจากปัจจุบัน ยุคสมัยปัจจุบัน หากไม่มีนะครับถ้าไม่มีเงินนะครับ ก็อยู่กันไม่ได้นะครับต่างจากปัจจุบันมากนะครับ พูดถึงสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีข้าศึกนะครับคนไทยโบราณเนี่ยมีวิถีชีวิตที่มีความสุขนะครับถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน มีความอุดมสมบูรณ์นะครับของธรรมชาตินะครับอยู่กันแบบนี้ มาหลายชั่วอายุคนซึ่งมีประเพณีวัฒนธรรมศิลปะ ภาษา ศาสนา ที่เรียบง่ายและสุขกายสุขใจมาโดยตลอด มาพูดถึงในช่วงฤดูหนาวนะครับของคนยุคโบราณเนี่ย แต่ก่อนเนี่ย จะถึงช่วงฤดูหนาวนั้นน่ะ คนสมัยก่อนเนี่ยจะออกไปหา ต่อหรือผึ้ง นำรังต่อหรือผึ้งเนี่ยกลับมาที่เรือนจากนั้นช่วยกันแกะเอาตัวอ่อนของ ต่อหรือผึ้งนี่ออกมาแล้วนำไปคั่วปรุงรส ด้วยว่านปรุงรสหรือว่านเผ็ด ว่านหอมตามยุคตามสมัยที่มีพอคั่วให้สุกดีแล้วนะครับก็นำมากินกับข้าว ช่วยกันทำช่วยกันกินอย่างมีความสุข และก็ดูเหมือนว่าคนในยุคยุคก่อนเนี่ยกินง่ายอยู่ง่ายนะครับ ส่วนรังผึ้ง หรือว่ารังต่อแตนเนี่ยเอรังต่อเนี่ยนะครับ คนโบราณเนี่ยก็จะนำไปนึ่งเพื่อที่จะ เอา ส่วนที่มันหยดลงมานะถ้าเป็นหวดของปัจจุบันเนี่ยนะครับ เอาไปทำสีผึ้งทาปากในฤดูหนาวเมื่อนำรังต่อหรือว่ารังผึ้งมา ทำเป็นสีผึ้งได้แล้วเนี่ยก็จะนำไปบรรจุใส่กระบอกไม้ไผ่เล็กๆนะพอดีมือนะครับขนาดพอดีเพื่อที่จะเก็บไว้ใช้หรือแบ่งปันให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันเอาไว้ใช้ในฤดูหนาวนะครับมาทาฝีปากเพื่อที่จะไม่ให้ฝีปากนั้นแตกนะครับ ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยอากาศมันหนาวมากเพราะว่าป่าในสมัยก่อนมันอุดมสมบูรณ์นะครับตามที่จดบันทึกเอาไว้นี่ก็ได้ว่าไว้แบบนั้นนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่อง ฟันนะครับการรักษาฟันการดูแลฟันนะครับของคนโบราณเนี่ยเขาดูแลกันยังไงนะเขาแปรงฟันกันยังไงนะครับก็มาฟังดูนะครับฟันของคนโบราณเนี่ยมีวิธีการรักษาอย่างไร คนสมัยก่อนเนี่ย ไม่ว่าจะทำอะไรนะส่วนใหญ่แล้วมักจะนำพืชหรือสมุนไพรเนี่ยที่ตนรู้ตามยุคตามสมัยที่บอกต่อๆกันมา เพราะสมัยนั้นเนี่ยไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือโรงงานสกัดออกมาเป็นยาสีฟันหรือเครื่องใช้อื่นๆอย่างปัจจุบันที่เราเห็น ดังนั้นเนี่ยคนยุคก่อนเนี่ยเขาจะใช้เถาวัลย์ นำมาตัดประมาณหนึ่งคืบนะครับทุบทุบทุบส่วนปลายเขาจะทุบส่วนปลายออกหรือด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะให้คล้ายๆกับแปรงสีฟันนะครับสมุนไพรชนิดนี้นะครับจะมีกลิ่นหอมและมีฟองในตัว จากนั้นจะนำส่วนปลายเนี่ย ที่ทุบน่ะ เอาไปจุ่มกับขี้เถ้านะขี้เถ้าที่เราเนี่ยที่เราก่อไฟก่ออะไรกันเนี่ยนะครับขี้เถ้านะครับ แล้วนำมาแปรงฟันนะครับนำมาแปรงฟันสักพักแล้วก็จากนั้นนะครับก็ เอาน้ำนะบ้วนปากล้างปากปกติอย่างที่เราทำกันอยู่ ในกรณีที่รีบเร่งหรือฉุกเฉินคนโบราณก็จะนำถ่าน ที่เราปิ้งย่างนี่แหละนะกับเกลือนะ จะเอาสองสิ่งนี้มาบด นะครับมาบดหรือว่าเอานำมาทั้งก้อนเลยนะครับแล้วก็ทั้งเกลือทั้งถ่านเนี่ย นำมาใส่ปากนะครับแล้วก็เอามาเคี้ยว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 นะครับพอประมาณนะครับเคี้ยวประมาณอยู่พักหนึ่งอ่ะ แล้วก็จากนั้นก็บ้วนบ้วนน้ำนะครับล้างออก เพราะคนโบราณเชื่อว่านะครับเกลือกับถ่านเนี่ยจะช่วยรักษาความสะอาดฟันและดับกลิ่นปากอีกด้วย ทีนี้มาพูดถึงคนท้องในสมัยก่อนนะครับหรือว่าคนที่มีลูกอุ้มท้องอยู่เนี่ยไม่ว่าจะกี่เดือนก็แล้วแต่นะครับ ที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปก่อนๆเนี่ยนะทุกท่านอาจจะทราบกันดีนะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงกรณีทำคลอดซึ่งคนโบราณเนี่ยยังไม่มีโรงพยาบาล จะมีก็แต่หมอบ้านหรือหมอตำแย ที่ใครหลายคนเนี่ยหรือว่าท่านผู้ฟังของผมเนี่ยอาจจะเคยได้ยินนะครับในสมัยนี้คงอาจจะ มีใครสักคนนะครับที่คลอดจากหมอตำแยนะครับ ท่านผู้ฟังเนี่ยเคยได้ยินหมอตำแยไหมครับหรือว่าใครที่เคยคลอดนะครับจากหมอตำแยบ้างนะครับยังไงก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยแล้วกันนะครับเนาะคือหมอตำแยนะครับโดยเฉพาะตัวกับผมเองเนี่ยนะครับก็ คลอดกับหมอตำแยหรือว่าหมอบ้านนะครับการคลอดสมัยโบราณแบบนี้นะครับก็มีความเสี่ยงสูงเช่นกัน ในเรื่องการเสียชีวิตเพราะในสมัยนั้นผู้คนก็เสียชีวิตในเรื่องนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะ บ้างก็แม่ก็ตายลูกรอดนะครับบ้างก็ ลูกตายแต่แม่รอดนะครับบ้างก็เสียชีวิตทั้งแม่และลูกนะในคราเดียวกัน ส่วนสายรกหรือว่าสายสะดือนะครับผมไม่รู้แหละว่าสมัยเนี้ยหรือว่าท่านผู้ฟังเนี่ยท้องถิ่นของท่านเนี่ยจะพูด เรียกสิ่งสิ่งนี้ว่ายังไงก็แล้วแต่นะจะว่าสายรกหรือว่าสายสะดือก็แล้วแต่นะคนโบราณเนี่ยจะใช้ไม้ไผ่นะครับ ที่ผ่าจากกอสดๆหรือว่าลำต้นสดๆเนี่ยนำมาตัดสายรกหรือว่าสายสะดือเหตุผลนะครับที่คนสมัยก่อนเนี่ยใช้ไม้ไผ่นะเพราะมีความเชื่อว่าไม้ไผ่เนี่ยมันมีความคมบาง และสะอาด คงจะไม่มีผลติด การติดการติดเชื้อนะครับของแผลก็คือว่าเขามีความเข้าใจว่าไม้ ไม้ไผ่เนี่ยนะมันสะอาดนะครับแล้วก็มันมีความคมและบางนะครับถ้าเกิดว่าเอาไป ตัดสายสะดือเนี่ยมันจะไม่มีการติดเชื้อนะครับในการสมานแผลหรือว่าแผลนั้นๆนะครับดังนั้นเนี่ยไม้ไผ่จึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับ การนำมาใช้ตัดสายรกหรือว่าสายสะดือนะครับ ก่อนจากการในคลิปคลิปนี้นะครับผมหวังว่าทุกๆท่านนะครับ คงจะพอเข้าใจว่าความเป็นมาเนี่ยในวิถีชีวิตของบรรพบุรุษไทยในอดีต มีความเป็นมายังไง มีมากก็น้อยหาก ผิดพลาดตกหล่นตรงไหนนะครับก็ต้องขอขออภัยด้วยเพราะสิ่งที่นำมาเล่านั้นนะครับนำมาจากตำราการจดบันทึกโบราณที่วัดท่ากาล้องกับผมไม่ได้แต่งขึ้นเองแต่อย่างใดนะครับไว้พบกันใหม่ เรื่องราวต่อไป ขอบคุณมากครับสวัสดี